จ่าชี้เป้าขยุสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าแตงก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ 3 คู่ด้วยกันนะครับไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยนะครับแอสตันวิลล่าพบกับนิวคาสเซิลครับก่อนเริ่มเกมนี้ก็เป็นวิลล่าเสมอเสียหายเล็กน้อยนะครับต้องบอกว่าทั้ง 2 ทีมในช่วงของการอุ่นเครื่องที่ผ่านมาแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับวิลล่าทำผลงานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นจาก 5 นัดหลังสุดในการลงสนามอุ่นเครื่องนะครับเกมนัดสุดท้ายก็เพิ่งจะเอาชนะเบียร์เราไปได้2-0นะครับผลงานโดยภาพรวมว่าดีแล้วนะครับปัญหาเดียวของแอสตันวิลล่านะครับก็คือจะไม่สามารถใช้งานผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมได้อย่างเอมิลิโน มาร์ติเนสนะครับที่ติดโทษแบนจากการโดนใบแดงในเกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดสุดท้ายของฤดูกาลก่อนนั่นเองนะครับก็โดนแบนไป 3 เกมนะครับแต่ตัวผู้เล่นอื่นๆยังอยู่กันค่อนข้างจะครบเนื่องจากว่าวิลล่าก็ไม่ได้เสียตัวผู้เล่นหลักมากมายอะไรนะครับวันนี้ก็จะนำทัพโดยกองหน้าของตัวเก่งของทีมอย่างโอลี่วัตสกินนั่นเองนะครับส่วนฝั่งของนิวคาสเซิลต้องบอกว่าปัญหามรสุมสุดๆก็ว่าได้นะครับในช่วงของการอุ่นเครื่องที่ผ่านมาย่ำแย่มากๆนะครับสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับทีมของเอ็ดดี้ฮาวชนะเสมอไป 2 แพ้ถึง 3 เกมด้วยกันนะครับอุ่นเครื่องนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะพ่ายแพ้ต่อแอตเลติโกมาดริดมา0-2นะครับปัญหาสำคัญก็คือการไม่มีกองหน้าตัวเป้าหลังจากที่อเล็กซานเดอร์อิซักนั้นก็บอยคอตไม่เล่นให้กับทีมนะครับก็เลยต้องใช้ทางด้านแอนโทนีกอร์ดอนนะครับไปเล่นกองหน้าตัวเป้านะครับวันนี้ก็นักเตะคนใหม่อย่างแอนโทนีเอลันกาก็พร้อมลงสนามเช่นเดียวกันสำหรับทางฝั่งของนิวคาสเซิลครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้เป็นนิวคาสเซิลที่เหนือกว่าพอสมควรชนะ 4 จากการเจอกัน 5 นัดหลังสุดโดยที่วิลล่าชนะได้นัดหนึ่งนะครับต้องบอกว่าการเตรียมความพร้อมของทั้ง 2 ทีมแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับทางฝั่งของวิลล่าดูจะมีความพร้อมที่มากกว่านะครับแถมมีเกมรับที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมเกมรุกก็หลากหลายส่วนนิวคาสเซิลแม้ว่าจะยังเป็นตัวผู้เล่นหลักๆคนอยู่กันครบเยอะก็ตามแต่นะครับแต่ต้องบอกว่าณสถานะทีมตอนนี้ค่อนข้างสั่นคลอนมากๆเลยนะคู่นี้เชียร์ไปที่แอสตันวิลล่าครับคิดว่ามีดีพอที่จะเปิดบ้านเอาชนะได้ในเกมค่ำคืนนี้ครับไปกันที่คู่ของวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์สนะครับพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนเริ่มเกมนี้นั้นก็เป็นแมนซิตี้1สกอร์ไม่ได้ไม่เสียลุ้นเม็ด2นะครับต้องบอกว่าการเตรียมความพร้อมของทั้ง2ทีมก็แตกต่างกันแล้วก็ผลงานก็ต่างกันเช่นเดียวกันนะครับทั้งฝั่งของวูฟของวิตอร์เปเรล่านะครับผลงานย่ำแย่มากๆนะครับสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับในช่วงของการอุ่นเครื่องเสมอ1เกมแล้วก็แพ้ไปถึง4เกมด้วยกันแล้วก็เป็นการแพ้มา3นัดติดต่อกันเกมนัดสุดท้ายในการอุ่นเครื่องนะครับพวกเขาก็เพิ่งจะพ่ายแพ้ต่อเซลตาบิโกมา0-1ปัญหาสำคัญก็คือการตาขาดตัวผู้เล่นหลายคนมากนะครับและที่สำคัญก็คือการขายตัวหลักอย่างไอโนริรวมไปถึงมัตเทสคุนยาแล้วก็ไม่มีการเติมคุณภาพผู้เล่นที่เขาเรียกว่าทดแทนกันได้นั่นเองนะครับก็เลยทำให้คุณภาพเชิงลึกนั้นค่อนข้างจะดูย่ำแย่ในฤดูกาลนี้พอสมควรครับสำหรับทางฝากฝั่งของวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์สครับส่วนแมนซิตี้นั้นพวกเขาอุ่นเครื่องเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็เพิ่งจากไปลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกมาเดินทางไปถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับก็พ่ายแพ้ต่ออัลฮิลาลในการ อัลฮิลาลไปนั่นเองนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าพวกเขานั้นก็ได้มีการเสริมตัวผู้เล่นใหม่มาแล้วนะครับทางฝั่งของไอโนริก็ดีนะครับทีลานี่ไลเดอร์สจากเอซีมิลานรวมไปถึงไลอันเชอร์คีนะครับแล้วก็ได้มีการเขาเรียกว่า ลองทีมกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับอุ่นเครื่องนัดล่าสุดนะครับก็ถล่มปาเลโมไป3-0ก็ต้องบอกว่าผลงานโดยภาพรวมแล้วก็การเตรียมความพร้อมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาฤดูกาลนี้น่าสนใจมากๆกองหน้าวันนี้ก็จะเป็นทางด้านของเออร์ลิงฮาแลนด์เล่นร่วมกับไลอันเชอร์คีนั่นเองนะครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้นะครับก็เป็นแมนซิตี้ที่เหนือกว่ามากมายครับชนะ 4 จากการเจอกัน 5 นัดหลังสุดโดยที่วูฟชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับอย่างที่บอกไปว่าวูฟนะครับดูจะมีปัญหาทุกแดนเลยก็ว่าได้เกมรับค่อนข้างจะละหลวมนะครับส่วนเกมรุกก็ขาดมิติเกมอาจไม่มิติไปพอสมควรหลังจากที่ขายมาเทสกุนยาให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนซิตี้ก็ยังเป็นซิตี้อยู่วันยังค่ำครับดังนั้นคู่นี้เชื่อว่าซิตี้1สกอร์ลุ้นเม็ด2สบายๆครับไปกันที่ศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับมายอร์กาพบกับบาร์เซโลนาครับก่อนเริ่มเกมนี้ก็เป็นบาร์ซ่าชนะบังคับ1สกอร์ได้ขอไหมครับ1สกอร์ไม่เสีย ไม่มีอะไรครับก็คือต้องไป2สกอร์ด้วยกันนะครับต้องบอกว่าผลงานในการอุ่นเครื่องของทั้ง2ทีมก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับทางฝั่งของมายอร์กาฤดูกาลก่อนจบด้วยการเป็นอันดับที่10ของตารางคะแนนนะครับพวกเขาผลงานในการอุ่นเครื่องค่อนข้างใช้ได้นะครับชนะ3เสมอ1แพ้ไป1เกมโดยที่ชนะมา2เกมติดนะครับเกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายก็ชนะฮัมบูร์กไป2-0นะครับโดยภาพรวมแล้วพวกเขาก็ถือว่าเขาเรียกว่าเตรียมความพร้อมในการสู้ศึกฤดูกาลใหม่ได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวครับส่วนทางฝั่งของบาร์ซ่าโหดกว่าเยอะครับลงสนามอุ่นเครื่องถึง4เกมเพียงแค่4เกมเท่านั้นชนะมา4เกมรวดนะครับเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะถล่มโคโมไป5-0นะครับแม้ว่าตัวผู้เล่นหลักๆอย่างโรเบิร์ตวิเลวานดอฟสกี้กับดานิโอโมอาจจะไม่พร้อมก็ตามแต่ก็ยังมีตัวผู้เล่นอื่นๆอยู่กันครบครันนะครับวันนี้พวกเขาก็จะมีทั้งลามินยามาลนะครับรวมไปถึงลาฟินยาแล้วก็มีมาคัส แรชฟอร์ดอาจจะได้สตาร์ทเป็นตัวจริงด้วยอีกต่างหากครับในแง่ของ head to head คู่นี้บาร์ซ่าเหนือกว่ามากมายชนะ4จากการเจอกัน5นัดหลังสุดโดยที่มายอร์กาไม่สามารถอาจเอาชนะได้เลยนะครับก็ต้องบอกว่าบาร์ซ่าเหนือกว่าทุกกระบวนท่าในฐานะแชมป์เก่าดูแล้วเปิดสนามไม่น่าจะมีอะไรพลิกครับ1สกอร์การันตีลุ้นเม็ด2เชียร์ที่บาร์เซโลนาได้เลยครับ3ตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงชอบเลยนะครับก็มีทางฝั่งของแอสตัน วิลล่าแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ FC บาร์เซโลนาครับขอบคุณทุกการติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก sub ทุกช่องทางออนไลน์ของ toonunited ด้วยนะครับและก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราที่ LINE @ตูน33วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ